พระอาจารย์คะงานรักศรัทธาตถาคตครั้งที่8นะคะกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้วนะคะ
อ่าฮะ อืม อ่า อ่าฮะ
ปีนี้พระอาจารย์เมตตาเปิดธรรมพระพุทธวจนะ ในบทธรรมสังโยชน์นะคะ
อือฮึ อ่าใช่
แต่ก็เชื่อว่าทุกคนคงมีคำถาม
อ่าฮะ
ว่าทำไมต้องเป็นสังโยชน์
อืม
นะคะแต่ว่า อีกคำถามหนึ่งที่แน่นอนทุกคนคงอยู่ในใจ
อ่าฮะ
พวกเรารู้จัก พุทธวจนะมาเนี่ยก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมา
อือฮึ
แล้วพระอาจารย์ได้รู้จักเมื่อไหร่ พระอาจารย์จะเมตตาตอบ
อืม อืมอืม ก็รู้จักตั้งแต่ช่วงประมาณ พรรษาสี่นะ
ค่ะ
ก่อนบวชเราก็ อยู่กับ หมู่คณะการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมา ประมาณ14 ปีแล้วก็บวชเข้ามาแล้วอีก4 ปีนะ ก็เพิ่งจะมาเจอนะ แล้วก็เพิ่งได้เริ่มศึกษานะ
แล้วพระอาจารย์รู้จักได้ยังไงอะคะ
ใน ก็มี ภิกขุสาธรรมิกกันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแนะนำนะ
ค่ะ
แต่ท่านก็อ่านผ่านๆไม่ ได้สนใจอะไรมาก นะ พอเราได้รับการแนะนำมาจริงๆเราก็ไม่ได้สนใจมา หลายปีท่านก็บอกมาหลายปีแล้วล่ะ นะ จากนั้นพอประมาณพรรษาสี่นะ เหตุปัจจัยก็คือ อ่านของครูบาอาจารย์ แทบจะหมดทุกองค์ทุกรูปแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ยัง มี ปัญหามีข้อสงสัยอะไรต่างๆนะ แล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะ แล้วก็เลยมาเจอที่ ท่านแนะนำใน
อ๋อค่ะ
เรื่องจากพระโอษฐ์เนี่ยนะ แล้วก็ปรากฏว่าปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถ ค้นพบเจอได้ในจากพระโอษฐ์ทั้งหมดเลย
สาธุค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์อาจจะพาเดินชมไหมคะว่า
อ่าฮะอืม
จุดเริ่มต้นที่พระอาจารย์ไปเจอแล้วก็
อ่าฮะ
ทำไมถึงมาเป็นสังโยชน์ในวันนี้
อืมอืม
พระอาจารย์เมตตา
นะ ได้ได้ อันนี้ก็จะจัดเป็นลำดับ ไทม์ไลน์ไว้ให้นะ ว่า ในจากพระโอษฐ์เนี่ยเราไปเช็คดูท่านอ้างอิงมาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ นะ เราก็ไปดูในยุคนั้นเนี่ยว่า อ๋อ มาจากที่สมัยรัชกาลที่5นะทำพระไตรปิฎกจปรสอนสยามรศ112อันนี้ก็เป็นฉบับสยามรัฐนี่เป็นภาษาไทยนะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทำไทม์ไลน์ไว้ให้เสร็จนะจนไล่เรียงมาเป็น พุทธวจนะนะหมวดธรรมนะ รวมทั้งตัวปิฎกด้วยนะเนี่ยเป็น
แต่ละเล่มนี่ก็คือตามเหตุเลยใช่ไหมคะช่วงนั้นมีเรื่องอะไรน่าสนใจหรือยังไงคะพระอาจารย์มีแนวคิดยังไงถึงทำออกมา
ใช่ มีเรื่องใช่
เล่มที่หนึ่งเป็น เล่มนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ ตามรอยธรรมก้าวย่างอย่างพุทธะเนี่ยก็ทำมาเพื่อเป็นแบบง่ายๆข้อธรรมง่ายๆนะ เพื่อให้เขาได้ เรียนรู้แล้วก็คุ้นเคยคำพระศาสดาแล้วก็ให้เห็นภาพกว้างของพุทธศาสนานะ ส่วน โสดาบันเนี่ยก็เพื่อให้รู้ว่าคุณธรรมของความเป็นอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ย มีวิธีตรวจวัดอย่างไร นะซึ่งพระศาสดาได้ตรัสบอกไว้ทั้งหมดโดยละเอียด ส่วน หมวดธรรมอื่นๆเนี่ยก็เป็นประเด็น นะข้อสงสัยในหมู่นักประพฤติปฏิบัตินะ
ค่ะ
และเมื่อเราเจอในข้อธรรมต่างๆเนี่ยเราก็ นำมา เปิดเผยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้กรรมเรื่องของ ภพภูมิเรื่องของอริยบุคคลขั้น สกทาคามีอนาคามีเรื่องของจิตมโนวิญญาณอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ทำไปถึงเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่งจะเชื่อมโยงไปสู่ภาษาต่างๆทั่วโลกได้
อันนี้คือขุมทรัพย์กองโตเลยนะคะพระอาจารย์สาธุมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะใช่ใช่ ใช่ อันนี้ก็ทำให้เราได้ทราบที่มาที่ไปนะ ของพุทธศาสนานะอย่างถูกต้องว่าเป็นมาเป็นไปอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง แต่ก่อนเราไม่เคยทราบมาก่อนนะ ก็ทำให้เราบางทีชาวพุทธก็สงสัยว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงไหม
ค่ะ
ตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จริงเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะอย่างเงี้ย
ต้องลองมาอ่านดูนะคะแล้วจะไม่มีคำสงสัยนี้
อืม อืมนะ
ค่ะ
ก็จะลองไปดูข้างในมะ
ค่ะนิมนต์ค่ะพระอาจารย์
อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง หนังสือ5เล่มจากพระโอษฐ์ที่ ได้เจอ สหธรรมิกได้แนะนำมาแล้วก็ เราก็ มาอ่าน นี่จะเห็นว่ามีโพสต์อิทแปะไว้เต็มไปหมดนะ
<laughs> ข้อสงสัยหรือว่าข้อน่าสนใจใช่ไหมคะ
อ่าฮะใช่ใช่แต่ก่อนเราก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรนะ เราก็ใช้แค่นี้แหละ
ขออนุญาตนะคะพระอาจารย์
ลอง อ่านดูนะ
ดูนะคะ
อืม
กว่าที่พวกเราจะได้เล่มเล็กๆแต่ละเล่ม
อืม
ผ่าน ความ เพียรของพระอาจารย์อย่างมากเลยค่ะ
อืม
สาธุค่ะ
อืม มันก็เป็นความเหมือนเรา อยากจะรู้อ่ะอยากจะรู้ความจริงว่าอะไรคือความจริงกันแน่นะ อืม
ก็คงเป็นที่โชคดีของ พวกเราชาวพุทธวจนะที่เป็นผู้หลงคือพระอาจารย์อยาก
อืม อืม
จะรู้
อืม
คำตอบแต่พระอาจารย์ก็เปิดหมดกับลูกศิษย์
อืม อ่า
ไม่มีเก็บไว้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเลยอะ
ใช่ใช่
สาธุค่ะ
ซึ่งข้อธรรมพระองค์เนี่ยเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตระ ซึ่งเรียกว่า ให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้าไป ลุมศึกษาเนี่ยก็ยังเก็บเกี่ยวไม่หมดหรอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะ ลึกซึ้งประณีตมาก
ค่ะ หลายสิ่งที่เราไม่เคยทราบ
อืม
เราไม่เคยทราบเลยเราก็ได้ทราบ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเอาแค่ง่ายๆว่า
อืม
อย่างที่พระอาจารย์เมตตาเปิดธรรม
อืมอืม
จับนกด้วยมือ
อ่า
เราก็จะรู้สึกว่า
นะ ใช่
จับนกด้วยมือจับพอดีพอดีเนี่ยในการทำสมาธิเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าพระอาจารย์ไม่ได้ศึกษาหรือว่าปฏิบัติไปด้วย
อืม อืม อืม
แล้วไม่ได้เปิดธรรมเราก็ไม่ทราบ
อืมอืม ก็โดยพื้นฐานเราก็อยู่ในหมู่คณะสงฆ์ที่เป็น ในสายปฏิบัติอยู่แล้วนะ แต่พอมาถึงธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ยสายต่างๆมันก็ไม่มีละนะ สงฆ์ก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยธรรมวินัยของพระศาสดานะ แล้วก็ข้อธรรมต่างๆมันก็จะลุ่มลึกไปเรื่อยๆแล้วก็จนกระทั่งมาถึงเรื่องของสังโยชน์นะ
ใช่
เมื่อรวมทั้งหมดเนี่ยว่าเราหลุดเข้ามาอยู่ในระบบสังสารวัฏนี้ได้อย่างไรนะก็คือเป็นเรื่องของสังโยชน์ทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
และตัวสังโยชน์เนี่ยที่พระศาสดาใช้เป็นเครื่องวัดความเป็นอริยบุคคลขั้นต่างๆนะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องจำเป็นเรื่องใหญ่ นะของนักประพฤติปฏิบัตินะเป็นเรื่องสำคัญมาก
สำคัญมากค่ะพระอาจารย์อย่างอันเนี้ย
นะ
คือพระอาจารย์ให้ความเป็นอมตะเลยนะคะ
อือฮึอืม
กายคตาสติเนี่ยก็คือ
นะ
การปฏิบัติเนี่ยสำคัญมากมากมากกว่า
อืม ใช่ใช่คือเราเรียนรู้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
พระองค์บอกว่าก็ต้อง พอได้ฟังแล้วเนี่ยก็คือทรงจำได้เอาไปใคร่ครวญพิจารณา
ใช่ ใช่
นะแล้วก็เอาไปประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมนะ
ใช่
เป็นภาคปฏิบัติละ
ใช่
นะ มีการสังวรสำรวมอินทรีย์มีการปฏิบัติอยู่ในทุกๆอิริยาบถนะทุกสถานที่ทุกเวลา
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยนะ เราก็พยายามแนะนำ นะ อย่างที่พระองค์เนี่ยได้ทรงตรัสสอนเอาไว้
สาธุค่ะพระอาจารย์เชิญชวนนะคะเข้ามาศึกษา
อืม
พระอาจารย์ชี้ขุมทรัพย์ให้กับ ชาวพุทธวจนะอย่างมากเลย
อ่า นะ คือไม่ต้องกลัวเรื่องยากง่ายความยากง่ายเนี่ยเป็นลำดับรอง สิ่งสำคัญที่เราต้องคำนึงคือเรื่องของความจริง นะ
พระอาจารย์ตื่นเต้นไหมคะเวลาเจอข้อถามที่สงสัยแต่ละข้อ
โอ้โหแบบว่า ตอนนั้นเนี่ยแบบ
ตื่นเต้นไหมคะ เหมือนหา
อัศจรรย์มากเลย
เหมือนได้เส้นทางเหมือนได้
เออ
พาไป หาทรัพย์เลยอะ
อืม ใช่ใช่เหมือนเจอขุมทรัพย์หรือเหมือนเปิดเฉลยข้อสอบนะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยพอ แค่เจอสองสามคำตอบเนี่ยโอ้โหเรา เหมือนตะลุยอ่านรวดเดียวเลย6 เดือนนะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยก็อ่านทบทวนไปมาจนกระทั่งเจอเรื่องประเด็นของ10พระสูตรนะที่ ให้เน้นความสำคัญของคำพระศาสดา
ค่ะ
นะก็เลยได้สโคปทั้งหมดเนี่ยนะ เจาะลงไปที่คำพระพุทธเจ้าเท่านั้น นะมันก็เลยเป็นเหตุปัจจัยอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่าเธอจะเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้นะเราก็เลยมี หนังสือหมวดธรรมในประเด็นต่างๆเนี่ยมากมาย
ค่ะฉะนั้นช่วงที่พระอาจารย์ศึกษาอยู่ผู้เดียวเนี่ย คงสนุกน่าดูนะคะ
เหตุปัจจัยมันดีที่ทำให้เรา
ค่ะ
<coughs> ได้อยู่ผู้เดียวมีเวลานั่งสมาธิเดินจงกรมแล้วก็
ค่ะ
ศึกษาไปด้วย10 กว่าปีแรกเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งผ่านมาตอนนี้ก็27 ปีนะเข้าปีที่28เนี่ย
ค่ะ
นะเราก็รู้สึกว่ายังไม่อิ่มไม่พอในกุศลธรรมทั้งหลายนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็คงเป็นโอกาสอันดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะได้ ฟังข้อธรรมนะในเรื่องของสังโยชน์ในปีนี้นะ
กราบสาธุค่ะพระอาจารย์